อะไรนะะมด่าพวกผมมึงไหมทีเนี้ยไม่เคยด่าไม่ด่าแล้วเนี่ยอมะบอกว่าถ้าไม่ดีโดนด่าแน่ถ้าไม่ดีด่าไปกมาแบบธรรมชาติมาจำได้ไหมอ่ะรอบแรกที่มาบอกว่าจะใช้ไม่ดีน่าจะด่าแน่เลยไม่ต้องฟ้องเลยหน้านี้ไม่ต้องคนท่อนให้เงินเราบังก็ไม่เชื่อต้องไม่ได้กินเงินแล้วกชั้นเอาลองดูมาพอใจไหมคะรอบเนี้ยพอใจที่แล้วมา ปายน้ําจะเสียประมาณนักสามไร่นะปายน้ําจะต้องต้องรื้อทาใหม่แล้วจะต้องใส่ปูนใส่อะไรต้องแก้กันต้องแก้กันมากมายเลยแหละแล้วก็มาข้างนี้มาข้ั้งนี้ก,ก็ไม่ได้ทําเทือกดีอะไรเลยถายลแล้วก็ทําเทือกไม่ไม่ได้ดีมากมายอะไรพอดีน้ําในของมันแห้งก็นัดรถทําเลย แล้วก็ก่อนอพอทําเที่เสร็จก่อนที่จะหวานนะก่อนที่จะหวานก็ใส่ปุ๋ยเขาเรียกปุ๋ยอะไรปุ๋ยชนิดเนี้ยเรซาวาอ่ารองพื้นไปก่อน24ไร่ก็ใส่ไป12ลูกนะใส่ไป12ลูก12กระสอบกระสอบละ25โลนะแล้วก็หวานข้าวได้11วันกว่า,วาเนี่ย11วันมากกว่า,วาสภาพเขียวแล้วก็ขึ้นตลอด ไม่มีการต้องรือ้อน้ำปายน้ำก็ไม่ได้ขายทิ้งนะครับน้ำไม่ได้ขายทิ้งน้ำปกติน้ำธรไม่ชาขึ้นไปผมต้องการจะทดลองปุ๋ยด้วยจริงๆแล้วต้องต้องขายตามปายน้ําทิ้งนะครั้งนี้ผมต้องการจะทดลองด้วยก็เลยไม่ขายทิ้งอนะลองดูที่ปุ๋ยจะดีอย่างที่ที่โฆษณาไหมปรากฏว่าดีมากเลยนะครับขึ้นทั้งหมดท้าวขึ้นทั้งหมดตลอด ตรงนี้นะคะอ่าขึ้นทั้งหมดไม่ต้องแก่เลยไม่ต้องรื้อเลยปูนก็ไม่ต้องใส่นะครับปูนไม่ต้องใส่เนี่ยเดี๋ยวยันนู่นเลยยี่สิบสี่ได้นะครับรอบที่ <24 S 2> แล้ว<ด>เป็นยังไงคะถ้าเกิดช่วงข้าวสิบเอ็ดถึงสิบสองวันเนี่ยมันได้แตกขนาดนี้ไหมคะไม่แตกรบ,บูนข้าวสิบเอ็ดวันคราวที่แล้วแล้วมานะ่ะมันยืนต้นเดียวจะแตกใบสองใบสามก็ไม่อยากแตกนะครับ ต่ีวมาขาวนี้เนี่ยมันแตกใบสี่ใบห้าแล้วนะใบสี่มีแล้วนะใบสามใบสี่มนเริ่ม,เร,มเริ่มมีเริ่มจะมีกอแล้วนะเริ่มมีกอแล้ว,กลวปกติมันไม่น่าใช่ไหมไม่<ะ>ไม่ปก,กติมันจะไม่เขียวจะต้องรอใส่ปุ๋ยถึงจะเขียวรอใส่อ่าฉีดยาคุมค่าแล้วก็เลี้ยงน้ำในยี่สิบกว่าวันใส่ปุ๋ยถึงจะเขียววันนี้มันเขียวมาแล้วเนี่ยเขียวตลอด เนี่ยใบเท่าไรแล้วเนี่ยหนึ 1, 2, 3, 4, 5, ่งสองสามสี่ห้าแล้วห้าแล้วใบที่ห้าแล้ว